สวัสดีครับ ผม jinbosaraus ไดโนเสาร์สีฟ้าผู้คลั่งไคล้ในสัตว์ประหลาดและความ nostalgia ในช่องนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับเหล่าสัตว์ประหลาดที่น่าสนใจ รวมไปถึงเรื่องราวจากหนังและของเล่นในอดีต ที่ทำให้ทุกคนหวนคิดถึง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆ ว่าวันหนึ่งผมจะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Resident Evil กับเขาบ้าง <laughs> คือเรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงนี้ผมกำลังติดช่อง YouTube อย่าง Raccoon Podcast มากๆ ใครที่เป็นแฟน RE เนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งของพี่แก ที่พูดเกี่ยวกับหนังในจักรวาล Resident Evil และบังเอิญนึกขึ้นได้ ว่าเราเองก็เคยชอบ และผูกพันกับหนังในจักรวาลนี้มากๆเลยนี่นา โดยเฉพาะเวอร์ชันของตะเภาที่ดูมาตั้งแต่สมัย Big Cinema แอบ nostalgia เหมือนกันนะเนี่ย โดยอย่างที่รู้กันว่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ในแฟรนไชส์นี้ มันจะค่อนข้างเละเทะมั่วซั่วไปหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าพี่แกทำถึงจริง ก็คือเหล่า BOW หรือเหล่าอาวุธชีวภาพสุดสยอง ที่ส่งตรงมาจากในเกม บางตัวนี่ก็เหมือนเป๊ะอย่างกับ Control C แต่ระดับตะเภาผู้กำกับ Event Horizon แค่เหมือนมันไม่พอ แต่ต้องโคตรน่ากลัวด้วย ทั้งในแง่ดีไซน์ ความโหด หรือแม้แต่ first impression ของพวกมัน ที่ทำให้ใครหลายคนลืมไม่ลง นั่นจึงเป็นที่มาของคอนเทนต์ในวันนี้กับ 10 อาวุธชีวภาพสุดหลอนจากจักรวาลหนัง Resident Evil ตามความคิดเห็นส่วนตัว อาจจะดูตลกหน่อยที่พูดถึงตะเภาแก่ซะเยอะ แต่ใน list นี้ผมจะขอรวมกับภาค Welcome to Raccoon City ด้วยเลยนะครับ แค่ไม่กี่ตัวเอง เริ่มกันที่ตัวแรก ถ้าพูดถึงผีชีวะเนี่ยครับ จะไม่พูดถึงมันก็คงไม่ได้กับซอมบี้ หนึ่งในสัตว์ประหลาดสุดคลาสสิกแห่งโลกภาพยนตร์ ซึ่งต้นกำเนิดของพวกมันก็แทบไม่ต่างจากซอมบี้ในหนังเรื่องอื่น คือเหล่าผู้คนที่ติดเชื้อทีไวรัส ที่ถูกพัฒนาโดย Umbrella Corporation เพื่อใช้เป็นอาวุธชีวภาพทางการทหาร ซึ่งมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหาย รวมไปถึงร่างกายที่ตายลง จนสามารถคืนชีพกลับมาได้ในสภาพของ undead หรือว่าซอมบี้ ซึ่งมันได้แพร่กระจายในแลบทดลองอย่าง The Hive โดยฝีมือของ Spence Park ผู้ดูแลทางเข้าของ The Hive ที่ต้องการขโมยตัวอย่างไวรัสไปขาย เขาได้หลอกระบบรักษาความปลอดภัยอย่าง Red Queen จนสามารถขโมยทั้งทีไวรัสและแอนตี้ไวรัสได้สำเร็จ พร้อมกับโยนหลอดทดลองในห้องแลบ จนเป็นเหตุให้เชื้อแพร่กระจายทางอากาศทำให้ Red Queen ต้องปิดตายระบบทั้งหมด และสังหารผู้คนในแลบเพื่อป้องกันการแพร่กระจายไวรัส นักวิทยาศาสตร์และพนักงานออฟฟิศใน The Hive ได้กลายเป็นเหล่าซอมบี้กระหายเลือด และถูกขังอยู่ในแลบ จนกระทั่งทีม Umbrella Commando ได้เผลอทำลายระบบรักษาความปลอดภัย ปล่อยซอมบี้นับร้อยหลุดออกมา จนเป็นเหตุให้เชื้อสามารถแพร่กระจายไปทั่วโลก ลักษณะเด่นของซอมบี้ในผีชีวะ ถ้าให้พูดตรงๆ ก็แทบไม่ต่างจากซอมบี้ในหนังเรื่องอื่น ที่เดินช้าๆโง่ๆคอยส่งเสียงครวญครางอันน่าขนลุก ก่อนจะถูกนำไปต่อยอดเป็นเวอร์ชั่นต่างๆ ทั้งซูเปอร์ซอมบี้ ซอมบี้ที่เกิดจากการฉีดแอนตี้ไวรัสจากเลือดของอลิส ที่ทั้งฉลาดและรวดเร็ว มาจินี่ซอมบี้ ซอมบี้กลายพันธุ์ที่เกิดจากการวิวัฒนาการของไวรัส มารอบนี้ทั้งฉลาดวิ่งได้ว่ายน้ำเป็น แต่ถ้าถามผมว่าเวอร์ชันไหนที่เป็น The Best ที่สุด ก็คงไม่พ้นซอมบี้แบบคลาสสิก โดยเฉพาะฉากเปิดตัวของมัน ที่ทีมคอมมานโดได้เผลอทำลายระบบรักษาความปลอดภัยทำให้เหล่าซอมบี้ทยอยหลุดออกมา บรรยากาศในช่วงนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมาก ทั้งแคบและกดดัน อีกทั้งตัวละครก็ยังไม่รู้วิธีการรับมือกับซอมบี้ทำให้การปรากฏตัวของมันยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก อย่างฉากที่เจดีปลดล็อกประตูและเจอเซอร์ไพรส์นี่โคตร iconic ผ่านมากี่ปีก็ไม่เคยลืม ส่วนฉากที่รู้สึกว่าซอมบี้เหล่านี้มันน่ากลัว คือฉากการร่วมมือกันระหว่างตำรวจ RPD และหน่วย UBCS ในการกวาดล้างซอมบี้จาก Resident Evil 2 Apocalypse ที่แทบจะ ref มาจาก cutscene ของ RE3 แบบเป๊ะๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ตำรวจหรือทหารอาวุธครบมือ ก็ยังไม่สามารถต้านทานซอมบี้เหล่านี้ได้ หรือจะเป็นฉากสุดหลอนในโรงเรียนมัธยมแรคคูนซิตี้ที่กลุ่มของจิลวาเลนไทน์ได้แยกย้ายกันตามหาน้องแองเจล่าลูกสาวของดรแอสฟอร์ด ซึ่งนักข่าวสาวอย่างเทอร์รี่โมราเลสก็ได้แยกออกไปหา จนได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่ง ที่น่าจะเป็นน้องแอลเจล่า มากันลืมเลย ตัวต่อมานะครับ จากเมื่อกี้ที่ได้พูดถึงซอมบี้สายพันธุ์พิเศษไป เจ้านี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวมากๆเลยกับซูเปอร์ซอมบี้ ซอมบี้สายพันธุ์พิเศษที่ถูกสร้างขึ้นโดยดรไอแซคจาก Resident Evil Extinction ดรไอแซคได้พัฒนาเซรุ่มชนิดพิเศษจากเลือดของอลิส ผสมผสานกับแอนตี้ไวรัส ฉีดเข้าไปในซอมบี้ทดลองหลายตัว โดยหวังว่าวิธีนี้จะช่วยลดสัญชาตญาณความกระหายเลือดของเหล่าซอมบี้ได้ เพราะจริงๆแล้ว พวกมันไม่ได้มีความจำเป็นทางชีวภาพที่ต้องกินเนื้อมนุษย์ แต่ถูกผลักดันให้ทำอย่างนั้น เพราะผลกระทบโดยตรงจากไวรัส ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือซอมบี้ที่มีสติปัญญามากขึ้น จนสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้เหมือนกับเด็ก แม้จะไม่ถึงขั้นอัจฉริยะ แต่ก็ถือเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดจากซอมบี้กินเนื้อธรรมดา พวกมันมีความอยากรู้อยากเห็น และสนใจสิ่งของต่างๆ เช่นกล้องและโทรศัพท์อย่างสนุกสนาน แหม และคุณดูหน้าตาพวกมัน ผมต้องรู้สึกเอ็นดูหรือว่ายังไง และด้วยความที่มันเหมือนเด็ก มันจึงมีความใจร้อนและไม่สามารถคาดเดาได้ เมื่อมันโกรธ มันจะสูญเสียความสามารถในการนึกคิดไป และกลับไปแสดงพฤติกรรมแบบซอมบี้เหมือนเดิม น่าเสียดายที่ความฉลาดกลับอยู่กับมันได้ไม่นาน แต่มันก็ถูกทดแทนด้วยความแข็งแกร่งที่มากขึ้น จนสามารถวิ่งไล่ล่าเหยื่อได้ ถึงแม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นไปตามคาด แต่เขายังคงใช้ซูเปอร์ซอมบี้เป็นเครื่องมือในการไล่ล่าอลิสและกลุ่มของแคร์เรดฟิลด์ ฉากที่มันไล่ล่ากลุ่มของแคร์เป็นอะไรที่ลุ้นระทึกและน่ากลัวมาก อีกทั้งคนในกลุ่มยังตายเพียบ ไม่เว้นแม้แต่พี่คาวบอยที่ขึ้นไปซุ่มยิงบนหอไอเฟล ขนาดหอไอเฟลมันยังปีนขึ้นไปได้ คงไม่ต้องอธิบายสรรพคุณอะไรแล้วล่ะ ต่อมาเรามีคนติดเชื้อกันไปแล้ว คราวนี้มาถึงคิวของเราน้องหมากันบ้าง โนโปะมัมมัม เซเบอรัส พวกมันเป็นสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนที่ถูกเลี้ยงเอาไว้เพื่อรักษาความปลอดภัยในเดอะไฮซึ่งบ้างก็ว่าบางตัวในนี้อาจถูกเลี้ยงเอาไว้เพื่อทดลอง โดยหลังจากการระบาดน้องหมาเหล่านี้ได้เริ่มกลายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ขนและผิวหนังของมันหลุดออก เผยให้เห็นถึงเนื้อเยื่อและอวัยวะภายใน ซึ่งเป็นลักษณะที่น่าขนลุกอันเป็นเอกลักษณ์ ถึงแม้ว่าเนื้อเยื่อของมันจะเสื่อมสภาพเร็วกว่าส่วนอื่น แต่สมองของมันนั้นกลับทำงานได้เกือบสมบูรณ์ทำให้การควบคุมและการเคลื่อนไหว ยังคงสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ดร.ไอแซคได้อธิบายว่า สุนัขซอมบี้เหล่านี้ยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกับสุนัขปกติ แม้จะไม่มีอวัยวะบางอย่างแล้วก็ตาม อีกทั้งน้องหมาเหล่านี้ยังมีความฉลาดมากพอที่จะหาเส้นทางเข้าสู่ห้องที่ถูกล็อก ซึ่งแม้แต่มนุษย์ซอมบี้เองก็ไม่มีความสามารถในการปรับตัวแบบนี้ ถ้ายกตัวอย่างถึงฉากหลอนๆของน้องหมานี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ส่วนตัวผมชอบฉากนี้เป็นพิเศษ กับการเผชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่างอลิสและน้องหมา ยอมรับเลยว่าเขาบิ้วฉากนี้มาได้ค่อนข้างดี ทั้งกรงปริศนาที่ถูกเปิดออก เสียงย่ำเท้าเล็กๆที่ดังมาแต่ไกล และโฉมหน้าเจ้าของเสียงสุดสยอง ซึ่งอลิสได้หลบหนีมันจนมาเจอกับสิ่งนี้ <laughs> แทบช็อก แอบเสียดายถ้าฉากนี้ลองเปลี่ยนจากอลิสเป็นตัวประกอบตัวอื่น คงจะน่ากลัวมากกว่านี้เยอะ ไหนๆก็พูดถึงสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์แบบปกติแล้ว เรามาดูกันที่พวกตัวประหลาดกันบ้าง กับขวัญใจใครหลายๆคนอย่างลิเกอร์ ส่วนตัวนี่คืออาวุธชีวภาพที่หนังทำออกมาได้น่ากลัวกว่าในเกมซะอีก ซึ่งที่มาของลิเกอร์ในหนังเนี่ยครับไม่ได้มีการอธิบายไว้อย่างชัดเจน ส่วนมากจะไปเสริมในนิยายซะมากกว่า มันเป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพรุ่นแรกๆของอัมเบร่าที่ถูกสร้างขึ้น โดยการฉีดไวรัสเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งการฟื้นฟูเซลล์ที่มากเกินไปของทีไวรัสได้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย แต่นั่นก็แลกมากับการทำงานที่มากเกินไปของเซลล์สมอง กล้ามเนื้อ และกระดูก โดยกล้ามเนื้อจะขยายตัวจนทะลุผิวหนัง ส่งผลให้ผิวหนังในร่างกายของ host ถูกลอกออกจนหมด อีกทั้งสมองก็ยังบวมมากๆ จนขยายตัวทะลุกะโหลกออกมา ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการที่ทีไวรัสทำให้ต่อมไพเนียลในสมองของซอมบี้ขยายตัว นอกจากนี้กระดูกยังเติบโตจนทะลุออกมาตามส่วนต่างๆ เช่น ปลายนิ้วมือกลายเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่ ในส่วนกล้ามเนื้อลิ้นของลิกเกอร์จะเติบโตมากที่สุด ลิ้นของมันยื่นออกมาจากกรามที่กว้างเหมือนกับงู ซึ่งเป็นที่มาของชื่อลิกเกอร์ อีกทั้งยังถูกปกคลุมไปด้วยหนามเล็กๆที่คมกริบทำให้การโจมตีด้วยลิ้นจะรุนแรงเป็นพิเศษแหม่อายก็ โดยมันมักจะใช้ลิ้นมหาเสน่ห์ของมัน ในการลัดหรือดึงเหยื่อเข้ามางาบ ซึ่งนอกจากรูปลักษณ์ที่โคตรสยองของมันแล้ว พฤติกรรมของมันก็น่ากลัวไม่แพ้กัน ดูเหมือนพวกมันจะเป็นสัตว์สังคมที่ออกล่าเหยื่อเป็นฝูง ซึ่งในบางครั้งลิกเกอร์ก็มักจะเล่นกับเหยื่อของมัน อย่างฉากในโบสถ์ที่มาเล่นโดดหยองๆไปมาก่อนจะโจมตีเหยื่อนี้ทำเอาใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งที่ทำให้ Licker ในเวอร์ชันนี้น่ากลัวกว่าในเกมต้นฉบับก็คือ พวกมันสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้ด้วยการกินเนื้อของเหยื่อ ซึ่งหลังจากที่มันได้กินเนื้อของสเปนร่างกายของมันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลง กลายเป็น Super Licker ที่มีร่างกายใหญ่ขึ้นหลายเท่า จนแทบไม่ต่างจากสัตว์ป่า แอบเสียดายนิดๆที่มันน่าจะมีบทมากกว่านี้สักหน่อย อุตส่าห์ได้กลายพันธุ์อีกขั้นทั้งที สงสัยแค่ Licker ธรรมดาจะยังไม่สะใจ งั้นต้องนี่เลยกับ Uber Licker จาก Resident Evil Retribution Licker ขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างอยู่ใน Umbrella Prime มันเป็นเพียงรุ่นทดสอบที่ได้รับการปรับปรุงจาก Licker ธรรมดา ซึ่งอาจเป็นการสานต่อมาจากโครงการ Licker ใน The Hive โดยตัวอย่างแรกของมันถูกส่งออกมาเพื่อจัดการกับลีออนและอลิส ความพิเศษของ Uber Licker คือขนาดตัวที่มากถึง 11 เมตร และมีน้ำหนักเทียบเท่ากับช้างตัวหนึ่ง แน่นอนว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ พละกำลังของมันก็ต้องมากขึ้นตาม มันสามารถบดขยี้รถยนต์ หรือแม้แต่กำแพงคอนกรีตได้ราวกับลังโฟม อีกทั้งยังมีลิ้นสองเส้นที่ช่วยในการจับเหยื่อได้อย่างเหนียวแน่น แม้ว่าร่างกายจะใหญ่ขึ้น แต่ความเร็วของมันกลับไม่ได้ลดลง เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ถูกพัฒนาขึ้น และช่วงขาที่ยาว มันจึงสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วกว่า 70 ไมล์ต่อชั่วโมง ลองคิดสภาพว่าถูกไอตัวบ้านี่ไล่ล่าสิครับ และที่น่าขนลุกอีกอย่าง คือความสามารถใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างการสร้างรังไหม เพื่อรักษาสภาพของเหยื่อที่ยังมีชีวิตคล้ายกับแมงมุม ไม่รู้ผมคิดไปเองไหมว่า Licker ในเวอร์ชันนี้ มันดูเกรี้ยวกราดมากกว่าปกติ อย่างฉากที่ลาสพากากำลังเดินอยู่กลางถนน น้องแม่งก็วิ่งมาเหยียบแบบไม่สนใจเลย feel แบบเกะกะโว้ย <laughs> ต้องบอกว่าดีไซน์ปกติของ Licker ก็น่ากลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และนี่ยังถูกอัปเกรดทั้งความสามารถและขนาดตัว ยิ่งส่งให้มันดูน่ากลัวขึ้นไปอีก แต่ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกัน ที่ฉากการไล่ล่าของมันกลับไม่ได้ลุ้นระทึกเท่ากับ2ภาคแรก ที่เน้นบิ้วบรรยากาศก่อนจะปิดท้ายด้วย jump scare อันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ส่วนตัวผมยังคงชอบ Licker แบบปกติมากกว่า ตัวต่อมากับ Bloodshot จาก Resident Evil Final Chapter สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่อลิสต้องพบเจอระหว่างเดินทางกลับเข้าไปยัง The Hive ว่ากันว่ามันอาจเป็นอาวุธชีวภาพที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ซึ่งก็ได้มีข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมันไม่ว่าจะทั้ง มันอาจเป็นหนึ่งใน Licker โปรแกรมที่ไม่ได้ผลิตในจำนวนมาก เนื่องจากความผิดพลาดในการกลายพันธุ์ หรือแม้แต่เป็นตัวทดลองที่ถูกทิ้ง ตามเนื้อหาในนิยาย Bloodshot ถูกพบอยู่ใน Disassemble Room ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ Umbrella ใช้กำจัดตัวทดลองที่ล้มเหลว นี่อาจบ่งชี้ว่า Bloodshot อาจเป็นหนึ่งในตัวทดลองที่สามารถรอดชีวิตมาได้ แม้จะยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมันมาก แต่ความน่ากลัวของ Bloodshot ผมขอยกให้เป็นอันดับต้นๆของซีรีส์เลย ไม่ว่าจะทั้งรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยวไร้ผิวหนังคล้ายกับ Licker ดวงตาอันแดงก่ำราวกับหลุดมาจากฝันร้าย และกรามขนาดใหญ่ที่สามารถบดขยี้หัวของมนุษย์ได้ในคำเดียว ซึ่งนอกจากรูปลักษณ์สุดสยองของมันแล้ว มันยังเป็นนักล่าที่ชาญฉลาด โดยมันสามารถแกล้งตายได้เมื่อถูกยิง ก่อนจะกลับมาแว้งกัดเหยื่อในภายหลัง และนี่คือฉากเปิดตัวของเจ้า Bloodshot ซึ่งมีไมเคิลเป็นเหยื่อผู้โชคร้ายในการเดบิวต์ของมัน เรียกว่ามากันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ตัวต่อมากับ Axeman หรือที่รู้จักกันในชื่อ Executioner จาก Resident Evil Afterlife ส่วนตัวนี่คืออาวุธชีวภาพที่ทั้งเท่และก็โคตรน่ากลัวในเวลาเดียวกัน Axeman ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพที่ Umbrella Corporation สร้างขึ้นในห้องทดลองลับอย่าง Umbrella Prime โดยมีเป้าหมายเพื่อการค้าให้กับผู้ซื้อระหว่างประเทศ แต่เมื่อการระบาดของ T-Virus เกิดขึ้น Axeman ก็ได้ถูกปล่อยออกมาโดยระบบ AI อย่าง Red Queen เพื่อล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ Axeman เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีความสูงตั้งแต่ 2-3 เท่าของมนุษย์ทั่วไป ร่างกายของมันเต็มไปด้วยรอยแผลที่ถูกแทงทะลุด้วยแท่งโลหะ ซึ่งอาจเกิดจากการทดลองของ Umbrella หรือไม่ มันก็ทำตัวเองเพื่อแสดงถึงความซาดิส โดยในหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับ Axeman ที่ Umbrella Prime มี Axeman ที่ไม่มีแท่งโลหะในร่างกาย ซึ่งหมายความว่า Umbrella ไม่ได้สร้างบาดแผลเหล่านี้ อีกทั้งมันยังสวม hood ที่ช่วยปกปิดความผิดปกติทางร่างกายของมัน มาพร้อมกับผ้ากันเปื้อนที่ทำขึ้นมาจากหนังมนุษย์ ซึ่งคาดว่าถูกทำขึ้นโดย Axeman เอง แหม เย็บปักถักร้อยเก่งซะด้วย อาวุธประจำตัวของ Axeman คือขวานยักษ์ที่สร้างขึ้นจากใบมีดเครื่องประหาร หรือใบมีดกิโยติน ที่แทบจะผ่าได้เกือบทุกอย่าง ทั้งรถบัส กำแพงคอนกรีต ส่วนมนุษย์คงไม่ต้องพูดถึง ลองไปถามพี่ตีคนนี้ได้ แม้ว่าร่างกายของมันจะใหญ่โตเทอะทะ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนไหวเลยแม้แต่นิด ลองคิดสภาพ หากคุณต้องวิ่งหนีชายร่างยักษ์ถือขวานขนาดใหญ่ เป็นคุณคุณจะรอดไหม ส่วนผมชะตากรรมคงไม่ต่างจากพี่ตีเท่าไหร่ <laughs> ตัวต่อมากับสุดยอดอาวุธชีวภาพขวัญใจแฟนเกมอย่าง Nemesis จาก Resident Evil Apocalypse หนึ่งในตัวละครสุดไอคอนิกจากโลกวิดีโอเกมอย่าง Nemesis ได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม เขาเคยเป็นชายที่มีชื่อว่าแมตต์ แอดดิสัน นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมที่ถูกนำตัวเข้าสู่โปรแกรม Nemesis หลังจากที่เขาติดเชื้อไวรัสจากแผลที่ได้รับมาจาก Licker โดยโปรแกรม Nemesis เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากการทดลอง Licker มีเป้าหมายในการสร้างทหาร super soldier ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งโครงสร้างทางพันธุกรรมของแมทสามารถปรับตัวเข้ากับทีไวรัสได้ จนได้รับการดัดแปลงให้กลายเป็นเนเมซิส แมทในร่างเนเมซิสมีความสูงอยู่ที่ 2 เมตรครึ่ง กล้ามเนื้ออันใหญ่โตผิดมนุษย์ เป็นผลมาจากไวรัสที่ทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อพัฒนาจนถึงขีดสุดเช่นเดียวกับลิกเกอร์ แต่กระดูกของเขาไม่ได้บิดเบี้ยว นอกจากนี้เนเมซิสยังมีระบบควบคุมในสมองที่ทำให้มันสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของอัมเบร่าได้อย่างเคร่งครัด มาพร้อมกับอาวุธอย่างปืนเร็วกันที่มีกระสุนมากกว่า 5,000 นัด และเครื่องยิงจรวด มันมีพละกำลังเหนือมนุษย์และความทนทานที่แทบจะไร้ขีดจำกัด แม้แต่กระสุนปืนหรือระเบิดขนาดเล็กก็แทบจะทำอะไรมันไม่ได้ หากอัมเบร่าต้องการให้มันไปจัดการกับใคร มันจะไล่ล่าเป้าหมายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ ถึงแม้รูปร่างภายนอกโดยรวมจะแทบไม่ต่างจากเนเมซิสที่เรารู้จัก แต่ในด้านความดุดัน ผมรู้สึกว่ามันสู้ต้นฉบับไม่ได้เลย มันออกแนวเป็นหุ่นยนต์ซะมากกว่า ที่ต้องคอยพึ่งพาคำสั่งจากอัมเบร่าเท่านั้น ผมละเสียดายในจุดนี้จริงๆ อีกทั้งในตอนจบที่แมทสามารถกลับมาคุมร่างของตัวเองได้นี่หมดกันความน่ากลัว แต่ยังดีที่ฉากเปิดตัวของมัน ผมรู้สึกว่าเขาบิวมาได้ค่อนข้างดี ตั้งแต่กล่องอาวุธที่ว่างเปล่าทำให้เราสงสัยว่าเจ้าของอาวุธชิ้นนี้เป็นใคร
จะเอามาทำบ้าอะไร
ก่อนจะได้พบกับเนเมซิสที่มาพร้อมกับอาวุธครบมือ ถือเป็นหนึ่งในฉากเปิดตัวที่ทรงพลังมากๆ อีกทั้งด้วยรูปลักษณ์ของเนเมซิสที่สยองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้มันยังคงเป็นอาวุธชีวภาพที่น่ากลัวที่สุดอยู่ดี นอกจากเหล่าอาวุธชีวภาพจากแฟรนไชส์ผีชีวะของตะเภาแล้ว ในเวอร์ชันของ Welcome to Raccoon City ก็ทำออกมาได้ดูดีไม่แพ้กัน ทั้งลิซ่าเทเวอร์ ที่มาของลิซ่าในเวอร์ชันนี้จะค่อนข้างคล้ายกับในเกมพอสมควร เธอเป็นหนึ่งในตัวทดลองกลุ่มแรกที่ได้รับการฉีดโปรเจนิเตอร์ไวรัส ซึ่งเธอเป็นเพียงไม่กี่คนที่สามารถรอดชีวิตและปรับตัวเข้ากับไวรัสได้ การทดลองในครั้งนี้ทำให้เธอมีพละกำลังและความทนทานที่เหนือมนุษย์ แต่ก็แลกมากับรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยวอัปลักษณ์ อีกทั้งยังได้รับการฉีดปรสิตเข้าสู่ร่างกายโดยดร.เบอร์กิน ซึ่งนำไปสู่การสร้างไวรัสรุ่นต้นแบบอย่าง G ไวรัส ในช่วงปี 1980 ลิซ่าได้หลบหนีออกจากห้องทดลอง และเดินทางไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ตั้งอยู่ด้านบน ที่นั่นเธอได้พบกับแคลร์เรดฟิลด์ในวัยเด็ก ถึงแม้ว่ารูปร่างภายนอกจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์แต่เธอนั้นกลับใจดีและเป็นมิตรกว่าที่คิด ในเหตุการณ์ที่แรคคูนซิตี้ เธอได้เข้าช่วยเหลือแคลร์และลีออนในการต่อสู้กับลิกเกอร์ พร้อมกับนำทางทั้งสองไปยังห้องทดลองใต้สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ความน่ากลัวของลิซ่าไม่ใช่แค่รูปลักษณ์อันอัปลักษณ์ แต่เป็นสิ่งที่เธอต้องเผชิญ และถูกกระทำมาอย่างยาวนาน เธอเข้ารับการทดลองครั้งแรกในช่วงปี 1967 ซึ่งเป็นเวลากว่า 30 ปี ที่เด็กสาวคนหนึ่งต้องเผชิญกับความทรมานที่ไม่รู้จบ มนุษย์นี่ช่างน่ากลัวจริงๆ และตัวสุดท้าย อันนี้ค่อนข้างส่วนตัวนิดหน่อยกับวิลเลียมเบอร์กิน ซึ่งที่มาของด็อกเตอร์ในเวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะเลวร้ายกว่าในเกมพอสมควร เขาทำงานให้กับอัมเบร่าในฐานะผู้ดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า และมักจะใช้เด็กเหล่านั้นในการทดลองที่ผิดศีลธรรม ไม่เว้นแม้แต่คริสและแคลร์ที่เกือบได้กลายเป็นหนูทดลอง อีกทั้งเขายังเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้าง G ไวรัสซึ่งเกิดจากการฉีดไวรัสหลากหลายสายพันธุ์เข้าไปในตัวทดลอง G ไวรัสมีความสามารถในการซ่อมแซมเซลล์ที่ตายแล้ว หรือคืนชีพให้กับผู้ที่เสียชีวิต ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์อย่างรุนแรง จนแทบไม่เหลือเค้าโครงมนุษย์ โดยด็อกเตอร์ได้ฉีดไวรัสใส่ตัวเองเพราะถูกยิงจากเวสเกอร์จนเริ่มกลายพันธุ์ ใน phase แรกวิลเลียมยังคงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ เฮ้ย นี่มัน Poxwalker มันได้เข้าต่อสู้กับคริสและแคร์ก่อนจะกลายเป็นร่างสมบูรณ์ ส่วนตัวผมชอบดีไซน์ของเบอร์กินในร่างนี้มาก มันทั้งน่ากลัวและน่าขยะแขยงในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะไอ้เม็ดเสาวรสบนแขน เรียกว่าแทบจะน่ากลัวในทุกๆด้าน แต่มาตกม้าตายอยู่อย่างเดียว คือบทบาทที่แทบจะไม่ได้โชว์อะไรเลย รู้ตัวอีกทีก็ถูก RPG ยิงแตกไปแล้ว เหมือนมาแค่ให้รู้ว่ามีเฉยๆ เสียของเกิน เห็นว่าในบทเดิมจะต้องมีลิซ่าเทเวอร์มาช่วยสู้ด้วย แต่ด้วยข้อจำกัดด้านงบประมาณ เราเลยได้เห็นฉากจบในเวอร์ชั่นนี้แทน จาก list อาวุธชีวภาพสุดหลอน กลายเป็น list สุดน่าเสียดายไปซะอย่างนั้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ list อาวุธชีวภาพสุดหลอนในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ต้องขอบอกก่อนเลยว่าใน list นี้ผมเลือกมาตามความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้น หากว่าไม่ถูกใจใครหรือมีผิดพลาดตกหล่นตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ และก่อนจากกัน ผมขอถามทุกคนหน่อย ว่ามีอาวุธชีวภาพหรือตัวละครตัวไหนจากผีชีวะ ที่เพื่อนๆกลัวกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย ถ้าเอาแค่ความน่ากลัวกับ First Impression ของผม ผมรู้สึกกลัวเจ้าซูเปอร์ซอมบี้ที่สุด คือหน้าตาแม่งโคตรจะน่ากลัวเลย แต่มันกลับทำอะไรที่ดูน่ารักอะแบบน่ารักไม่น่าให้อภัยอะ <laughs> อีกทั้งฉากเปิดในตู้คอนเทนเนอร์ก็โคตรจะน่ากลัวเลย แถมยังฆ่าตัวละครที่ผมรู้สึกว่าชอบอย่างไมกี้ไปอีกด้วย ก็เลยเป็นความรู้สึกแย่ๆกับตัวละครตัวนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับของผม